ก็สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายคำสั่งคำนวณพื้นฐานที่ใช้ร่วมกับ Register นะครับในภาษา Assembly นะครับ ได้แก่ sub mul และ div นะครับ ก็ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็ทำงานผ่าน ALU เหมือนกับคำสั่ง add นะครับที่ผมได้อธิบายไปในคลิปที่แล้วของคราวที่แล้วนะครับ มาดูตัวแรกกันเลยครับคำสั่ง sub นะครับ เป็นการลบนะครับ ใช้สำหรับลบค่าจาก register หนึ่ง โดยผลลัพธ์จะถูกเก็บใน register ปลายทางครับ อ่า เช่นนะครับ ข้อแรก sub อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับ ก็เราจะเอาค่า อาร์ สอง มาลบออกจาก อาร์ หนึ่ง นะครับ แล้วผลลัพธ์ที่ได้นะครับ เราจะเก็บไว้ใน อาร์ หนึ่ง ก็จะเป็นดังสมการนี้ครับ เราจะได้ อาร์ หนึ่ง ตัวใหม่นะครับ มีค่าเท่ากับ อาร์ หนึ่ง ลบ อาร์ สอง ต่อมานะครับคำสั่ง mul นะครับ หรือเป็นการคูณนะครับคำสั่ง mul นะครับ ใช้สำหรับการคูณค่าของ register สอง ตัวเข้าด้วยกันนะครับ โดยผลลัพธ์ของการคูณนะครับ จะถูกเก็บไว้ใน register ปลายทางครับ อย่างตัวอย่างเช่นตัวอย่างนี้ครับ mul อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ครับ เราก็จะนำค่า อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับ มาคูณกัน และผลลัพธ์นะครับที่ได้ก็จะเก็บไว้ในปลายทางก็คือซึ่งก็คือ อาร์ หนึ่ง นะครับ ปลายทาง อันนี้ปลายทางอันนี้ต้นทาง ซึ่ง อาร์ หนึ่ง ค่าใหม่ครับ ก็เป็นค่าที่เอาค่า อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง ตัวเดิมมาคูณกันนะครับ ต่อมาคำสั่ง div นะครับ หรือเป็นการหารนะครับ ใช้สำหรับหารค่าระหว่าง register สอง ตัวนะครับ โดยทั่วไปนะครับ ผลลัพธ์จะถูกเก็บไว้ใน register ปลายทางนะครับ แต่และบางครั้งนะครับ อาจจะมีอีก register หนึ่งนะครับ ไว้เก็บเศษด้วยนะครับ แต่เรามาดูคำสั่งตัวอย่างกันครับ div อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ครับ ก็คือการนำค่า อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง มาหารกันนะครับ โดยที่เราจะเก็บผลลัพธ์ไว้ใน อาร์ หนึ่ง ครับ ก็จะเป็นเก็บผลลัพธ์ไว้ใน อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ตัวใหม่นะครับ ก็จะเป็นมีค่าเท่ากับ อาร์ หนึ่ง ตัวเดิมหารด้วย อาร์ สอง นะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ในรูปนี้ ผมบอกแล้วครับว่า sub ก็คือการลบใช่ไหมครับ อ่า อย่างเช่น อาร์ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สิบ อาร์ สอง มีค่าเท่ากับ สาม นะครับ ทีนี้ อาร์ หนึ่ง นะครับ ตัวใหม่ก็จะออกมาค่ามีค่าเท่ากับ เจ็ด นะครับ เพราะว่า อาร์ หนึ่ง คืออะไร อาร์ หนึ่ง คือตัวใหม่ก็คือ อาร์ หนึ่ง เดิมลบกับ อาร์ สอง ตัวเดิมนะครับ ก็คือ สิบลบสาม ก็จะเป็น เจ็ด นะครับ mul ก็คือการคูณนะครับ อ่า แล้วก็เอา อาร์ หนึ่ง คูณ อาร์ สอง นะครับ โดยที่ผลลัพธ์จะเก็บไว้ใน อาร์ หนึ่ง ก็จะมีค่าออกมาเป็น อาร์ หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ เป็นของตัวใหม่ และการหารนะครับ เช่น อาร์ หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบ อาร์ สอง เท่ากับ สี่ เสร็จแล้วเนี่ยครับ อ่า อาร์ หนึ่ง ตัวเก่าเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ใช่ไหมครับ แต่ว่า อาร์ หนึ่ง ตัวใหม่ก็จะเป็นค่าเอา อาร์ หนึ่ง ตัวเก่าก็คือ ยี่สิบ นะครับ หารด้วย สี่ นะครับ ก็จะออกมาเป็น ห้า นะครับ นี่ครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้